ปัจจัยสี่ที่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิต
生きるために必要最低限のものと、心を進歩さ
และการพัฒนาจิตใจ
せるということなのだということに気づかされました。
การแสวงหาความสุขของชาวญี่ปุ่นจากหลากหลายอาชีพ
幸せを求めてさまざまな土地、仕事をしている日本人にじゅうよんめいと一緒に出家しました。
จำนวน ยี่สิบสี่คน ได้มาบรรพชาอุปสมบทร่วมกัน และมาร่วมใช้ชีวิตแบบนักบวช
そして出家生活を送ることで、自分たちの探していた幸福を見つけることができました。
ได้ค้นพบความสุขที่ตนเองแสวงหา
えー、お釈迦様当時の仏教というもの
อาตมาเคยคิดมานานแล้วว่า อยากจะมีโอกาสสัมผัสกับพระพุทธศาสนา
を自分で体験してみたいと長い間思っておりました。
แบบเดียวกันกับตอนที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่
えー、お釈迦様と同じような衣を着て、
อยากทราบว่าถ้าได้ครองผ้าแบบเดียวกันกับพระพุทธเจ้า
お釈迦様と同じような生活をしてした場合に、えー、どのようなことが体験できるのか
ได้ปฏิบัติตามกิจวัตรและคำสอนของท่าน
ということを楽しみにしておりました。
จะได้รับประสบการณ์เช่นไรบ้าง
えー、その結果、
ในระหว่างที่ได้นั่งสมาธิ
今回、
อาตมารู้สึกซาบซึ้งกับประสบการณ์ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน
えー、座禅中に、まあ、大変感動したことがありました。
คือได้เห็นความสว่าง
えー、それは今まで
ราวกับแสงของพระอาทิตย์
体験したことのないようなことなのですが、
ในตอนแรกอาตมาก็สงสัยว่า
えー、
เกิดอะไรขึ้น
輝く
พระอาจารย์ฐานะวุฒโธก็อธิบายว่า
太陽のような強い光を感じまして、
นี่คือความสุขก้าวแรก
思わず何が起こったのかなというふうに感じました。
ที่ได้จากการนั่งสมาธิ ซึ่งก็คือปิตินั่นเอง
えー、その時、えー、田本さんにお聞きしましたら、それ、それは座禅の状態の初禅、
ตัวอาตมามาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ทำการศึกษาพระอภิธรรมอย่างเชี่ยวชาญ
初めのこの座禅の状態で喜びの
เพียงแค่หลักคำสอนในหลักพระอภิธรรมเท่านั้น
障害、ピーティであるというふうにまあ説明されまして、
ยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง จึงดีใจเป็นอย่างมาก
えー、私も、えー、日本ではアビダルマを
ที่ได้มีประสบการณ์
一応極めましたけれども、
ปฏิบัติจริง จนกระทั่งได้นั่งสมาธิ
えー、アビダルマの教理だけでは分からない
แล้วมีประสบการณ์ที่ดีอย่างนั้น
実体験を通したあそういう体験ができたことを大変まあ嬉しく思っております。
รู้สึกมีความสุขมาก
เขาเป็นผู้รู้ มีมหากรุณา และงามกว่าผู้ใดในจักรวาล
บุคคลที่คุณเห็นอยู่ในภาพ อาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด สวยที่สุด หรือเก่งที่สุด แต่พวกเขาก็มีความสุข ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไม ติดตามเรื่องราวดีๆที่จะตอบคำถามนี้ได้ ในรายการ เดินไปสู่ความสุข
えー、瞑想とか、
หลังจากบวชได้นั่งสมาธิแล้ว
それから、えー、供養
อาตมารู้สึกว่า
をして
ได้อุทิศบุญไปให้กับแม่
母、えー、母に
สิ่งที่อาตมาประทับใจมากก็คือ
回向するということはなかなか、
การปฏิบัติตนที่ดีงามของคณะพระอาจารย์
えー、できていない気ます気がしますけれども、
ไม่ว่าจะเป็นการเดิน
えー、一番私が得た感想は、
การพูด
えー、一緒に接していただいている、
การอธิบายสิ่งต่างๆ
えー、お坊様たちの
และการขบฉันภัตตาหาร
立ち居振る舞いです。
เมื่ออาตมาเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว
えー、歩く姿勢、話し方、
จึงทำให้เข้าใจว่า
えー、説得の仕方、
ทำไมผู้คนจึงศรัทธาเลื่อมใส
それから食事の仕方、そういう姿勢を見て
ในคณะพระภิกษุสงฆ์
人々は
ในตอนนี้
尊敬しているんだなということを思いました。
อาตมาเป็นพระภิกษุอยู่
えー、私は
แต่เมื่อเดินทางกลับไปประเทศญี่ปุ่นแล้ว
現在はお坊さんのやらさせていただいてますが、日本に帰りましたら普通の大学生で普通の市民です。
ก็จะกลับไปเป็นฆราวาส แต่อาตมาเชื่อว่า
でも気持ちは姿勢をきちんとして、
เมื่อคนอื่นๆมองอาตมาแล้ว
人から見て、
เขาเหล่านั้นจะรู้สึกได้ว่า
えー、きちんとしている人間だな、
อาตมาเป็นบุคคลที่ประพฤติตัวดี
自分としてもきちんとした人生を送っているんだなということ
และสำหรับตัวอาตมาเองนั้น
を得ることができた気がします。えー、皆様本当にありがとうございます。
อาตมาเชื่อมั่นว่า อาตมาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างถูกต้องแล้วครับ สิ่งที่ผมรู้สึกได้จากประสบการณ์ในปีนี้คือ
ですから今年感じたことは、その何かを見るということより、
จุดมุ่งหมายของการนั่งสมาธินั้น
自分の気持ちがいかに穏やかに幸せになるか
ไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราเห็นอะไรสักอย่าง
ということが瞑想の目的ではないのかなというふうに感じたんですが、
แต่เป็นความสงบภายในจิตใจ
まあそれからいきますと、その
และความสุขที่เราได้รับจากการนั่งสมาธิมากกว่า
確かに何かは見れてないんですが、
ถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นอะไร
自分自身瞑想が
แต่ก็รู้สึกว่า
進歩しているのかなというふうに
การนั่งสมาธิของผมนั้น
感じます。えー、今感じることは
ก้าวหน้าขึ้น และสิ่งที่ได้เรียนรู้ในตอนนี้คือ
そうですね、あの物質的幸福より、
ความสุขที่แท้จริงนั้น
まあ、精神的幸福っていうのははるかに勝るもんだなということを感じております。
ไม่ใช่ความสุขจากสิ่งภายนอกแต่เป็นความสุขจากภายในต่างหาก
その仏教国
เมื่อพูดถึงเมืองพุทธ ก็จะนึกถึงงานพิธีต่างๆ
とは言いつつも、意外とその、
เช่น งานศพ คนก็เข้าวัดกัน
えー、葬儀とかのそういう冠婚葬祭用にはあのお、お寺に出入りするんですけど、
แต่ถ้าพูดถึงด้านการรักษาใจ ในสภาพความเป็นจริง
その心のケアっていう部分では
ก็ยังไม่ค่อยได้ทำกัน แต่คิดว่า
意外と
คงมีวัดที่ทำกันอยู่
そういう活動はあまりされてないっていうか、
แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้ว
ないのが実情だと思うんですね。
ก็คงเป็นเรื่องของงานพิธีอย่างเดียว
あの中ではやってらっしゃるそのお寺さんもあるとは思うんですが、比較的その
แต่สำหรับผม เวลาที่ต้องการรักษาใจให้ตัวเองนั้น
本当に冠婚葬祭用だけなので、
คิดว่าวิธีการของพุทธศาสนาของไทยนั้น
だから意外と自分の心のケアを求めた時っていう時は、
เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก
そのタイの仏教のあり方っていうのは非常に僕らにとっては魅力的。
ที่ญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบวช
日本ではちょっとなかなか
หรือการนั่งสมาธิ
あの
วิธีการรักษาใจก็ไม่ค่อยละเอียดอ่อน
こういう出家の制度とか
เหมือนอย่างเช่นวิธีของพุทธศาสนาในเมืองไทย
瞑想とかそういういろんな仕組みがあまり、うん、細かくケアされてないんで、あの
ซึ่งผมคิดตรงนี้
タイの仏教のあり方っていうのは非常に日本人にこれから必要なんじゃないかなっていう気がします。
น่าจะสำคัญมากสำหรับคนญี่ปุ่น
と瞑、瞑想することによって、
สิ่งที่ได้รับจากการนั่งสมาธิ
なんかまあまず初めに気持ちが落ち着きますね。なんか
อย่างแรกคือจิตใจสงบลง ในชีวิตประจำวันของเรา
あの普段生活してたら、
มีเรื่องที่ต้องคิดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน
なんか仕事のこととか、
เรื่องการทำงาน
まあ、学校のこととか、
แต่พอได้นั่งสมาธิ
なんか考えることがたくさんありすぎるんですけど、まあ、瞑想して、
โดยไม่ต้องคิดอะไร ก็รู้สึกได้ว่า จิตใจนั้นสงบลง
まあ、何も考えずに
นอกจากนี้แล้ว
落ち着くことで、
ยังทำให้ได้รู้อีกว่า
まあ、心が整理されるというか、
ต่อจากนี้ไป
なんか静かに
เราควรทำอะไร
なってくるのが分かりますね。
เป็นอย่างต่อไป
で、
ควรทำอะไรก่อนอะไรหลัง
それと同時にあの次に何をすればいいのかっていうのが
จัดสรรความคิดได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งผมคิดว่า
だんだん分かってくるような気がします。
นี่เป็นผลของการนั่งสมาธิครับ
で、なんかその物事に優先順位がついて、で、
หลังจากที่ได้นั่งสมาธิแล้ว ผมรู้สึกว่า
まず最初にこれをやって
นอนหลับได้สนิทขึ้น
次はあれしようって、で、
และพอนอนตื่นขึ้นมาแล้ว
そういうのがなんか瞑想した後にだんだん分かって
นั่งสมาธิก็ไม่เพลีย
くるような感じがします。
กลับรู้สึกตาสว่างขึ้น และตัวก็เบาสบาย
で、
ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ
うん。